อ่ะโอเคนะครับสำหรับที่ ที่เรานะครับแต่งกิ่งอะโวต้นอะโวคาโดนะครับที่มีอายุหนึ่งปีสองปีแล้วก็สามปีนะครับดังคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าวิธีการตัดแต่งกิ่งนะครับอาอายุของ อะโวคาโดแต่ละปีนะก็จะมีวิธีการที่ เหมือนเหมือนกันนะครับก็คือตัดแต่งกิ่งยอด แต่งกิ่งทรงพุ่มนะครับให้ให้ดีให้แสงส่องเข้าได้ถึงแล้วก็กิ่งยอดกระโดงแล้วก็ตัดออกเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กิ่งด้านข้างนะครับเขาจะได้เจริญเติบโตดีนะครับก็เดี๋ยวผมมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วกิ่งนี้เขาจะมีประโยชน์นะครับในการเลือกกิ่งนะครับอันนี้ผมก็ เลือกกิ่งมานะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วก็จะได้กิ่งประมาณนี้นะครับเราสามารถนะครับนำกิ่งเนี่ยนะครับไปเสียบยอดเพื่อขยายพันธุ์ต่อได้นะครับโดยวิธีการเสียบยอดนะครับ การเสียบยอดสามารถทำได้สองวิธีนะครับก็คือหนึ่งเสียบยอดจาก อะโวคาโดที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับถ้าเขาได้ขนาดประมาณ ประมาณไซส์ประมาณดินสอปากกาเนี่ยแล้วก็สามารถตัดแล้วก็เสียบได้โดยโดยวิธีนะครับสามารถดูใน YouTube ได้นะครับและอีกวิธีหนึ่งก็คือสามารถนำไปเสียบ กับต้น อะโวคาโดที่ปลูกด้วยการเพาะเมล็ดนะครับอย่างน้อยที่มีอายุหนึ่งปีขึ้นไปนะครับโอกาสรอดเขาก็จะสูงนะครับ วิธีการเสียบนะครับที่ที่จะให้ผลผลิตได้ดีนะครับเราควรจะทำช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวครับที่ น้ำฝนหรือว่าน้ำอะไรอากาศอะไรเนี่ยที่ไม่สามารถเข้าไปใน รอยแผลที่เราทำการเสียบได้นะครับโอเคเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเอาเคล็ดลับดีๆตรงนี้ของบ้านสวนเรานะครับกับการดูแลในแบบฉบับของบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสของเรานะครับก็สามารถเอาไป ปรับใช้ในสวนหรือว่าในบ้านของพี่ๆน้องๆได้นะครับโอเคเนาะ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับกับการ ปลูกตัดแต่งกิ่งอะโวคาโดอายุหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพบกับผมใหม่ในคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะเอาอะไรนะครับกับการทำเกษตรคู่ขนาน กับภารกิจหลังเลิกงานตอนเย็นนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆกันก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวกิ่งตรงนี้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอากิ่งนี้นะครับ ไปเสียบพันธุ์เพื่อจะขยายพันธุ์ต่อนะครับหรือ พี่ๆน้องๆท่านไหนอยากจะได้นะครับเอาไปเสียบก็สามารถ รับได้นะครับที่สวนหรือว่า ทัก inbox มาได้นะครับก็กิ่งนี้ก็ปกติที่ขายในเพจเขาก็จะขายกิ่งประมาณ กิ่งเล็กๆครึ่งของนี้ครับก็กิ่งสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์การค้านะครับอันนี้ก็ถ้าจากบ้านสวนเราเลยก็ห้าบาทก็พอแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตสิบกิ่งขึ้นไปนะครับก็จะส่งจัดส่งให้นะครับ โอเคเนาะ ครับผมแค่นี้ก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ